สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mother and Care On Air ค่ะ รายการดีๆ มีสาระสำหรับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะคะ วันนี้ค่ะพลาดไม่ได้นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกแบบตามใจนะคะก็เพราะสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไป และมีเวลาให้กับลูกน้อยลงทำให้รู้สึกว่าต้องชดเชยช่วงเวลาที่ขาดหายไปนั้นด้วยการตามใจลูก ทราบไหมคะ ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยจะส่งผลถึงพฤติกรรมของเขาในอนาคตได้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญและพี่โนในเรื่องนี้กันนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ ติดตามชมกับกิจกรรมเสริมทักษะของเด็กๆกันกับช่วง Play and Learn กันก่อนนะคะ
ช่วง Play and Learn เชื่อว่าเด็กทุกคนชอบค้นหาและค้นคว้าอยู่ตลอดเวลา จึงอดไม่ได้ที่จะซุกซนหยิบโน่นจับนี่จนพ่อแม่ตามจับแทบไม่ทัน ยิ่งถ้าได้ออกไปท่องโลกธรรมชาตินอกบ้านแล้ว ด้วยสีสันและความแปลกตาของต้นไม้ใบหญ้าย่อมเชิญชวนให้เจ้าตัวน้อยเข้าไปสัมผัส โดยเฉพาะผีเสื้อแสนสวยและแมลงปีกบางที่บินวนไปวนมา และที่อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพก็จัดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่เรียนรู้ทางธรรมชาติที่เหมาะสำหรับเด็ก เยาวชนให้มาศึกษาเรียนรู้ และให้เกิดจิตสำนึกในการช่วยกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมกับได้ชมความสวยงามของผีเสื้อชนิดต่างๆ ท่ามกลางบรรยากาศเรียนรู้แบบเป็นธรรมชาติ สนุกสนาน ไม่เชื่อเราตามไปดูครอบครัวน้องเอย่ากันเลยค่ะ
เอย่าเอย่าวันนี้เรามาเที่ยวดูผีเสื้อ อยากดูไหม อยากดูค่ะ ชอบไหมคะลูก ที่เนี่ยมีผีเสื้อเยอะเลยนะ มีหนอนด้วยกลัวเปล่า จริงหรือเปล่า แล้วพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ ไปกันหรือยัง ไปยัง ไหนดีใจให้เพื่อนดูกัน ไหน ไปกันยัง
Put it all together. Maybe it's as strange as it seems. Mm-mm. And the trouble I find is that the trouble finds me. It's a part of my mind. It begins with
สวัสดีค่ะ นี่เอย่านะคะ ไม่ทราบว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจมั้งคะ
ค่ะ น้องเอย่าลงทะเบียนให้ป้าก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าพาไปดูหนอน
อื ม
And then I'll rearrange it. I'll follow it forever and always be a stranger.
น้องเอย่าไปดูหนอนกับป้าเลยนะคะ ข้างในมีหนอนเยอะแยะเลย เอย่ากลัวหนอนหรือเปล่าคะ
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวนะคะ
<laughs>
ได้เลย
กิจกรรมกลางแจ้งนับเป็นการกระตุ้นพัฒนาการและเสริมสร้างการเรียนรู้โลกกว้างของเด็กได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายวิ่งเล่นหรือนักสำรวจธรรมชาติ ยิ่งเป็นผีเสื้อและแมลงปีกบางที่มีสีสันสดใสสวยงาม ที่บินร่อนไปมาก็ยิ่งสร้างความตื่นเต้นให้เข้าไปสัมผัสยิ่งขึ้น และถ้าเด็กๆได้มาท่องเที่ยวเรียนรู้ที่อุทยานผีเสื้อและแมลงแห่งนี้แล้ว รับรองว่าจะได้สนุกสนานและเรียนรู้ว่าผีเสื้อเป็นแมลงที่สวยงามและมีอยู่มากมายหลากหลายชนิด ซึ่งมีวงจรชีวิตที่น่าศึกษาและมีความสำคัญยิ่งต่อระบบนิเวศเช่นเดียวกับสัตว์ประเภทอื่นๆค่ะ
ผีเสื้อออกลูกเป็น
อะไรเอ่ยลูก
เป็นไรนะอีกทีนึงเป็นไรลูกจุดๆเนี่ย
ตัวอะไรนี่ นี่นี่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นอะไรลูก
อ่า อันนี้คืออะไรคะลูก
เนี่ยเป็นไรลูกเป็นไร
เป็นไข่
เป็นไข่อ่า
อันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ยพี่
เออ อ๋อผีผีเสื้อกาฝากจุดแดงค่ะ
โอ้เอย่าเห็นไหมคะมีสีอะไรบ้างคะลูก
พัน สีอะไรลูก
สีอะไรคะ
สีเหลือง
อ๋อ
กิจกรรมโดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเข้ามาครั้งแรกเนี่ยน้องจะได้ชมวิดีทัศน์ซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับสายใยชีวิตของผีเสื้อกับระบบนิเวศนะคะส่วนที่สองน้องๆจะได้ชมตัวอย่างผีเสื้อ ของจริงที่เริ่มจากไข่หนอนดักแด้แล้วก็ผีเสื้อตัวเต็มวัยนะคะส่วนที่สามก็จะเป็นการชมตามอัธยาศัยภายในกรงจัดแสดงผีเสื้อผีเสื้อส่วนใหญ่ของเรานี่จะเป็นพื้นที่เราเลี้ยงสามารถเลี้ยงได้ในในกทมเราเนี่ยนะคะจะมีประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบสายพันธุ์ที่ที่เราเลี้ยงอย่างเช่นผีเสื้อถุงทองผีเสื้อหางตุ้งจุดชมพูผีเสื้อช่างร่อนผีเสื้อปีกไข่ใหญ่ผีเสื้อหนอนใบรักผีเสื้อรักลายเสืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วมีเยอะเรายกตัวอย่างมานะคะก็อย่างแรกก็คือน้องๆก็จะได้รับ รู้จักผีเสื้อว่าผีเสื้อมันที่จริงมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะอย่างผีเสื้อที่เราเห็นทั่วๆไปบางบางครั้งเราจะเห็นแต่ความสวยงามจริงๆแล้วประโยชน์ของเขาก็คือช่วยกระจายพันธุ์พืชต่างๆถ้าน้องๆมาที่นี่ก็จะรู้จักการ รักษาธรรมชาติการไม่ทำลายธรรมชาติและการช่วยกันปลูกต้นไม้อะค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถพาน้องๆมาชมอุทยานผีเสื้อของเราได้นะคะก็ได้จะได้มาชมการเรียนรู้ของผีเสื้อตัวเล็กๆนะคะที่มีความสำคัญกับธรรมชาตินอกจากคุณพ่อคุณแม่จะได้พาน้องๆมาชมความสวยงามของผีเสื้อแล้วนะคะ ก็จะได้สร้างสานสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวระหว่างคุณพ่อคุณแม่ ในการทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดของครอบครัวค่ะ
การเรียนรู้ระบบนิเวศของผีเสื้อและแมลงนับเป็นจุดเริ่มต้นของพัฒนาการที่ดี เพราะนอกจากเด็กๆจะได้มีความสุขจากการวิ่งเล่นท่องเที่ยวและเรียนรู้ธรรมชาติแล้ว ร่างกายและจิตใจที่เบิกบานก็จะยิ่งทำให้สมองของลูกพัฒนายิ่งขึ้นด้วย แถมคุณพ่อคุณแม่ยังสอดแทรกและปลูกฝังให้รู้จักและรักสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกับเขาได้ ผ่านการเห็นอกเห็นใจและการไม่ทำร้ายแมลงตัวเล็กๆ และบ้านซึ่งเป็นระบบนิเวศของเขา แค่นี้เด็กๆก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วล่ะค่ะ
รู้เปล่าเอ่ยไม่รู้สิ รู้หรือเปล่าไม่รู้เหรอรู้ไหมคะแหมนี่ผีเสื้อแฟนซีสีตาล
As it seems. Mm-mm. Nobody ever told me not to try.
ค่ะวันนี้แม่พาน้องเอย่ามาเที่ยวที่อุทยานผีเสื้อ และแมลงนะคะ สถานที่นี้ก็มีธรรมชาติสวยงามมากมายแม่ก็อยากจะให้น้องใกล้ชิดกับธรรมชาติและได้มาดูว่าการเจริญเติบโตของผีเสื้อเนี่ยเป็นยังไง ค่ะจากวันนี้ที่เอย่าได้มาเรียนรู้ชีวิตของแมลงนะคะ เราได้เรียนรู้ว่าผีเสื้อ กำเนิดมาจากไข่แล้วก็เป็นหนอน จนพัฒนาการตัวเองมาเป็นดักแด้ แล้วกลายเป็นผีเสื้อปีกสวยการที่เรามีวันหยุดนะคะแล้ว ไม่ถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมภายในบ้านเช่นการดูหนังสือหรือว่าดูการ์ตูน อยู่กับบ้านเนี่ยเราก็จะพาน้องออกมาเที่ยวข้างนอก เพื่อให้น้อง ได้เคลื่อนไหวร่างกายได้ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็สานสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังทำให้น้องได้มีพัฒนาการที่ดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่าลืมนะคะ ถ้ามีวันหยุดก็ชวนน้องๆหรือลูกๆนะคะออกมาเที่ยวนอกบ้านค่ะ ดอกไม้พวกนี้เขาปลูกเอาไว้ให้ผีเสื้อน่ะ มาดูดน้ำหวานจากดอกไม้พวกนี้สีเหลืองสวยไหมคะ
แม้ว่าธรรมชาติอันยิ่งใหญ่จะส่งสัญญาณถึงอาการเจ็บป่วย แต่ถ้าหากสองมือเล็กๆช่วยกันย่อมเยียวยาโลกใบนี้ให้กลับมาฟื้นขึ้นมางดงามได้ดังเดิม ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ที่จะสร้างลูกให้เคารพรักและหวงแหนธรรมชาติ ผ่านกิจกรรมรักต่างๆ อย่างเช่นการมาเรียนรู้โลกของผีเสื้อและแมลงตัวเล็กที่มีประโยชน์มากมายกับโลกใบนี้ค่ะ
I wanna be where the talk of the town is about last night when the sun went down. Yeah.